จะเป็นยังไง ถ้าคุณ ต้องตื่นมาอยู่ในโลงศพโลงศพโลงศพสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปอเกเรเกมเมอร์เลือดใหม่หัวใจ LGBTQ นะครับ เอาล่ะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับเกม BURIED นั่นเองนะครับ อ่านถูกหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> อาจจะไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะครับ แต่ก็อยากจะพยายามแปลพยายามอ่านนะเพื่อนๆนะครับ ซึ่งเกมนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่สั้นๆนะครับ แต่ว่าน่ากลัวแล้วเขาบอกว่าหลอนระทึกใจมากๆ แล้วก็อึดอัดสุดๆเลยนะ เพราะว่าตัวละครของเรานะครับจะต้องอยู่ในโรงศพนั่นเองจ้า ว่าแต่จะเป็นยังไงและต้องแก้ไขสถานการณ์ยังไง เราไปสืบสาวราวเรื่องด้วยกันเลยดีกว่า <laughs> ลุย ฮะ พระเจ้า
Fuck!
แม่งเอ้ย fuck
Fuck! Fuck!
fuck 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 พระเจ้า
Help!
ฉันไม่มีฟักขายให้แก
Me!
ช่วยฉันด้วยอ่ะ
Please!
ฉันได้โปรดฉันหิวฟักอ้าวไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่แล้ว เกิดอะไรขึ้นทุกคนทำไมเสียงตัวละครเป็นอย่างนี้ shit
Okay.
โอเค
Shit.
shit ทำไมอะเขาอยู่ชิดกับอะไร <laughs> ชิดกันไปเหรอ มันแคบเหรอ This is okay this is okay อ๋อ โอเค นี่โอเคแล้วเนอะโอเคเขาอ้าว
Where is it?
มันชิดไปอีกเหรอ ที่นี้ที่ไหน
Where is it?
ที่นี้ที่ไหน โอเค
Okay.
โอเค Oh my gosh Oh my gosh ทุกคน เฮ้ย เอ้าอยู่ดีๆกล้องก็หันไปมองแม่กุญแจอ่ะ
I need a key.
ฉันต้องการกุญแจงั้นเหรอ แล้วต้องทำยังไงกันล่ะทุกคน พระเจ้า นี่เราอยู่ในโรงศพใช่ไหมอะหายใจไม่ออกตายก่อนละไม่ใช่ละ <laughs> ใจเย็นนะ เดี๋ยวก่อน ตอนนี้เรามีมือถือแค่อันนึงใช่ไหม แล้วก็แอดกดอะไรไม่ได้เลยนอกจากเมาส์อันเดียวเพื่อนๆ แสดงว่าเราจะต้องทำการขุดคุยที่นี่ใช่ไหม ก่อนอื่นขุดคุยโทรศัพท์ก่อนได้ ปะ
This is okay. This is okay.
This is okay อยู่นั่นแหละ ถ้าเป็นเราเราคงพูดอย่างเงี้ยทุกคนอุ้ย มีข้อความด้วยล่ะ มีของคุณแม่ โทรหาแม่ได้ไหมเอ้ย เหมือนจะดูแซมได้ด้วย ใกล้จะเสร็จแล้ว คุณต้องการอะไรอีกไหม ไม่มีอะไรแล้ว ขอบคุณนะ Be home soon เจอกันที่บ้านเหรอ เอ๊ะ เคเคด้วยนะ อ๋อ ฝรั่งก็คุยกันอย่างนี้นะเนี่ย ทุกอย่างโอเคไหมแซม แล้วก็เขาส่งรูปโลงศพ ขยะแล้วก็ขวดน้ำ อะไรอะ มันมีความหมายอะไรบางอย่างหรือเปล่า เดี๋ยวเพิ่งสังเกตเห็นแบตเราลดด้วยนะเนี่ย แล้วเวลาก็เพิ่มไปเรื่อยๆเหมือนกันทุกคน เอาแล้วไงไม่มีเน็ตจ้าปิดไฟสิจ้ารออะไร อ้า มืดเกินไปหรือเปล่าไม่ได้ โอเค มันเงียบมาก มันไม่มีเสียงอะไรเลยอะ
Get out.
โอ้ฉันจะต้องออกไปจากที่นี่ ฉันรู้ ฉันก็เหมือนกันแหละ ไม่นั้นนายต้องตายที่นี่ เขาบอกขวดน้ำเหรอ เดี๋ยวขวดน้ำ เฮ้ย แอดเห็นเลข4ทุกคน มีการใบ้หวยเกิดขึ้นนะอ้าว <laughs> ตกใจ เดี๋ยว เฮ้ย เรา อ้าว เราจะต้องเปิดไอ้กล่องบ้าๆนี่ แล้วมีรหัสอะไรบางอย่างตั้งทับแขนเราอยู่ด้วยอะ หรือว่าขวดน้ำเลข4นี่หมายถึงรหัส แล้วดูดิมีใครนอนอยู่ข้างๆเราเหรอ
Is that?
What is that? นั่นอะไรน่ะ เลข8ไง เฮ้ย มีเลข5ด้วยเพื่อนเพื่อนมีเลข5ด้วยแอดฟุกมากเลย มี584ลองดูดิ กรอกเลยกันนะ เข้าสู่ช่วงขโมยของจริงจังกับแอดปอ <laughs> อะไร โอเคนะ พระเจ้า เลข8ดิ458โอ้นี่ใบหวยปะเนี่ย ถ้าเกิดแอดพิมพ์ถูกสักครั้งหนึ่งนะ มันต้องไป ปันการใบหวยนี่แสดงว่าแอดพิมพ์ผิดเหรอ
This is enough.
มันมีแค่3ตัวเลขเท่านั้นน่ะ เอ้า เฮ้ยทำไมกดหีบไม่ได้แล้ว พระเจ้าทุกคนไหมนะ แล้วนั่นอะไรวะเนี่ย เห็นตั้งนานละ โอ้ my god โอเค เดี๋ยวแล้วเราจะใช้ไฟแช็กยังไงอะ เอ้า เฮ้ยแต่แบตเราเหลือ 14% แล้วทุกคน เย้ย โอ้ พอเปิดไฟแช็กแล้วหลอนชิบหายเลย พระเจ้า โอเค458ไม่ใช่นั้นก็ต้องเป็น ตะกี้อะไรอะ 548 ไปแล้ว
I will get out. I will get out.
ฉันจะออกจากที่ฉันจะออกจากนี่โอ้ยอย่าบ่นเยอะอย่าบ่นเยอะพี่854เฮ้ยเปิดได้แล้วทุกคน อย่าลืมนะไปใบหวยกันนะทุกคนนะ854อะไรวะ เฮ้ยอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยแอดเปิดได้แล้วฝั่งหนึ่งทุกคน เฮ้ย
Everything is fine.
โอเคทุกอย่างจะโอเคใช่ใช่ใช่ ฉันเก็บอะไรมาบ้างก็ไม่รู้น่ะ
I need something for this. I need a key.
ฉันต้องการกุญแจเหรอ นี่ไงเปิดกางเกงมาเลยเปิดกางเกงมาดูหน่อยสิไม่ใช่ เฮ้ยขยับอะไรว้าวว้าวว้าวหยิบอะไรมาทีก็สยองสยองกึ๋ยนิดนึง
I can do this.
I can do this ฉันจะทำได้1 2 3คืออะไรอะหรือเปิดมืด มันมืดมันมืด
I will get out. I need a key.
ต้อง
I need
I need a key
something for this.
ฉันต้องการบางอย่างสำหรับสิ่งนี้หาไปหามา เราก็มาหันเจอข้างบนทุกคน แต่ไฟแช็กมันทำให้เราเห็นไม่ค่อยชัด เพราะฉะนั้น
This is not how I die.
เราจะต้องเปิดนิดนึง อะไรอะเขาเขียนว่า เราจะตายที่นี่ไม่นะฉันไม่มีทางตายที่นี่ฉันต้องรอดไปกินมะยงชิดให้ได้มะยงชิดมีประโยชน์มากมายอย่าลืมซื้อมากินกันนะครับตัวละครก็พูดอยู่ว่าเฮ้ยมือใครอ้าพระเจ้า พระเจ้ามือใครอะ ไม่ต้องมาบอกฉันแบบนี้ก็ได้โอ้โหอะไรตัวละครมันไม่บ่นหน่อยหรอปล่อยกูกรี๊ดอยู่คนเดียว ตะกี้เรามีคอนแล้วตรงนี้เขาบอกอยากได้กุญแจนี่ไงได้แล้ว โอเค เก็บอะไรมาวะน่า ไม่รู้ว่าเก็บอะไรมา
I need something for this.
อ้าว ไอ้ห่าเอ้ยโอเค เฮ้ยแต่ว่าไอ้กล่องที่แอดจะต้องมาวางตรงนี้มันหายไปแล้วอะกล่องอะ โอเคแล้วแอดก็แก้ปัญหาได้ทุกคนเฮ้ยปิดไฟฉายก่อน
Everything is fine.
ปิดไฟฉายก่อนอ้าพระเจ้ามาอีกแล้วมือไหมนะ โอเค ไฟแช็กไฟแช็ก พระเจ้าเสียวที่สันหลังที่ไม่ใช่สันหลังดิเสียวไหล่เลยอะโอเค โอเค เราต้องเอาของออกจากกล่องนี้ทุกคนแล้วตัวละครยืดคอไปได้ยังไงวะเนี่ยตัวละครตายแล้วใช่ไหม เอาแล้วไง เล่นคอยแล้ว puzzle นี่นาเราต้องอ่านอะไรตรงไหนหรือเปล่าเปิดพัดลมเอ้ยไม่ใช่เปิดพัดลมดิ อันนี้หรือเปล่าวะเนี่ย1341หรือเปล่า ใช่ไหม อันนี้ต้องเป็นรหัสอะไรบางอย่างแน่ๆ เนี่ยแอด อะไรเลย คนข้างๆเรามาทักทายกูแล้ว ฉันไม่ทำอะไรแกเหรอไม่นะ ยังไงดีล่ะเริ่มเกรงๆแล้วว่าเขาไม่ยอมไปไหนเลยอ่ะนี่นายรู้รหัสหรือเปล่า
ฉันจะไปรู้ได้ยังไงล่ะ มีตาก็หาเอาเองสิ
แกก็มีตาเหมือนกันนั่นแหละแกก็ช่วยฉันหาสิพระเจ้าทำไงดีทุกคน เราเอาไฟฉายลงก่อนไหมไม่ใช่เอาไฟแช็กลงก่อน พอเราต้องใช้ไฟอ่ะ แอดมองแล้วไม่เห็นมันจะหยิบอะไรได้จากไหนอีกอ่ะ พระเจ้า เมื่อกี้เพิ่งจะเกตเห็นนะทุกคนไปนะ เกมนี้มันทำให้แอดกรีดเยอะไม่ได้กดดันจะเจอเอาเหรียญมาทำอ้ามาทำอ้า พระเจ้าเราจับอะไรนักหนาเอามือเอาไป มึงจับกู3 4 5 รอบแล้วเนี่ย ทำไมกูเล่นอกเยอะหรอไม่นะโอเค ยุ้ยแล้วก็ไงนะเปิดไฟแช็ก แล้วก็ปิดมือถือไงนะโอเคกดให้มันหมดไปเลยทุกจุดอะเพื่อนทุกคน ตรงนี้ก็ทำอะไรไม่ได้อะรหัสมันก็เปิดไม่ได้อะทุกคน เนี่ยเห็นปะเฮ้ยเสียงอะไรอะ เสียงอะไรวะ อย่าทำอะไรฉันเลยกลัวแล้วจ้า
มองทำไม หน้าฉันเหมือนพ่อแกเหรอ
เป็นผีที่แบบจ้องหน้านะ2 เกมแล้วนะคราวที่แล้วก็อยู่บนรถด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องออกไปจากตรงนี้ทุกคน อ๋อ โอเคอ๋อเดี๋ยวตะกี้ที่เขาให้เหรียญเราคือให้เราไขเอาไปเหรอโอ้ยขอบคุณนะเนี่ยใจบุญสุนทานเหลือเกิน <laughs> โอเค ออกไปแล้วใช่ไหมเราจะออกแล้วนะถ้าอย่างนั้นตะกี้ที่แอดได้ยินก็คงจะเป็นฝั่งนี้ โอ้ยใจบุญสุนทานเหลือเกินทุกคนผีใจดีเกมนี้เห็นไหมหน้าตาก็สวยสวย
ฉันรู้นะว่าแกโกหกตอแหล
โอ้ยฉันเป็นคนจริงใจนะเชื่อฉันหน่อยสินะ เดี๋ยวฉันจะพาไปกินฟักด้วยกันนะแต่ตอนนี้ฉันขอนั่งทับก่อนเพราะมีคนมาทำ อะไรอะ อะไรเหรอ โอ้โห ไม่เป็นไรโอเคเกรงใจมึงมากเลยจ้า1341เรามาลองกันอีกรอบนะทุกคนนะเรามาดูกันว่าเลข1มันคงจะเป็นข้างบนหรือเปล่า แล้ว3คืออันไหนอันนี้1 2 0อันนี้0ป่ะ1 2เฮ้ย
Everything is fine.
เฮ้ยได้ทุกคน เสียงเมื่อกี้ไอ้ยาได้กุญแจแล้วจ้าฉันจะไปแล้วนะพี่จ๋า แล้ว เฮ้ย ไปแล้วทุกคน ยังไงอะอ้าวโอเค ออกไปเลย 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 เออฉันเอาใจช่วย เดี๋ยวฉันตดใส่หน้านะ ไม่ใช่นะ พระเจ้า ทุกคนลุ้นไหมเนี่ย คือแอด คือไม่เห็นอะไรเลย มันมีแต่เสียง คือ แล้วตดแตกแล้วมั้งเนี่ย เออเออ It's opening มันกำลังจะเปิดออก เฮ้ย เขาพูดแล้วกำลังจะเปิดออก เออ มันเปิดออกแล้ว มันเปิดออก มันออกแล้ว แล้วไง สุดท้าย สุดท้าย ทำไมหัวเราะอย่างนั้นน่ะ ตัวละครร้องไห้ทุกคน
Finally.
ยังไงอะ You have escaped เหรอ อ้าว เฮ้ย อยู่ดีๆเราก็รอดเฉยเลยทุกคน ซึ่งถ้าบทความตะกี้นั้น ถ้าใครอ่านไม่ทัน เดี๋ยวแอดจะอ่านให้ฟังให้นะจ๊ะ เพราะว่าถ่ายด้วย Google Translate กันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เขาบอกว่าคุณได้หนีรอดไปแล้วขอบคุณสำหรับการเล่นเกม BURIED นะ ฉันต้องการสร้างสิ่งที่แตกต่างและน่าสนใจสำหรับวันฮาโลวีนปี 2023 ฉันใช้เวลา1เดือนในการสร้างเกมนี้ ดังนั้นฉันหวังว่าคุณจะสนุกกับประสบการณ์นี้ สนุกมากที่ได้สร้าง และเป็นความท้าทายครั้งใหญ่ในการนำเสนอมันออกมาในจำนวนที่สั้นๆเช่นนี้ของเวลานี้ ฉันอยากจะเล่นเกมนี้ต่อในอนาคตสุขสันต์วันฮาโลวีนอูโทกินนั่นเองนะจ๊ะเพื่อนๆนะ ซึ่งต้องบอกว่าเกมของเขานั้นสร้างความกดดันแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็แบบเสียวไหล่เสียวนมมากๆเลยนะ <laughs> เพราะว่าเกมมันนอนอยู่ในโลงศพจริงๆ แต่สุดท้ายแอดก็รอดโว้ยโอ้โห แต่พี่ผีมาจ้องหน้าแล้วแบบช่วยเราด้วยนะ แสดงว่าผีก็ใจดีเกมนี้นะจ๊ะ ก็ฝากกันไปด้วยนะครับกับผลงานชิ้นล่าสุดของแอดเช่นกันนะครับ ถ้าชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัว say bye ไปก่อน ยังไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่างแน่นอน สวัสดีจ้า